Ici, de toute façon, il y a trop de speedboats, alors on peut marcher un peu.
ปีนี้อ้วนสักหน่อยนะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับ
เป๊ปซี่ครับ FC
FC ครับ
อ๋อ นึกว่าเป๊ปซี่
Non, j'ai pas dit FC, j'ai dit FC.
FC
Fan club.
ฟานคลับนะคะ ไปชายทะเลนำกันเนาะค่ะเนาะ <coughs> ไปชายทะเลนำกัน สิพาไปเล่นน้ำทะเลมื้อนี้ใส่บิกินี่มานำเดสิกล้าลงน้ำบ่เพราะว่าอ้วนมาก ไม่เป็นไร อ้วนก็ไม่เป็นไรแฟนว่า นะที่รัก
Hmm.
แชมพูโคซี่สัฟเฟรีย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร มื้อแลงเป็นวันที่31ธันวาเนาะ มื้อแลงก็จัดงานนั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สันตัว เลี้ยงว่าอุบอแล้วแม่ เพิ่นแล่นออกกำลังกายเพิ่นก็ใส่ขนตาเด้ เห็นเพิ่นใส่ขนตา
Another rock.
มื้อนี้คลื่นพอดีพอดีบ่แฮงเขาที่ไปจมูกไหมพี่นี่ วันนี้แต่เช้าเป็นมืดๆเนาะ On va arrêter pas ici. On met le linge par terre.
Ouais.
Pas de problème, hein.
Non, non.
On va un peu plus haut là. มีไผมากล้ารังควานพี่นี่ดอกพี่นี่จัดการเลย เออ จัดการเลยสันตัวสิไปย่านอีหยังคนเนาะ พวกกันที่เขามีโต๊ะมีหยังเขาบ่อยากให้นั่งอยู่พื้นเด้ เขาสิมากวน กวนพี่นี่บ่ได้ดอกค่ะ พี่นี่จัดการคือกัน พวกเพิ่นมีโต๊ะมีหยังเพิ่นสิมาว่าอุ้ย เป็นหยังคือบ่นั่งโต๊ะ เป็นหยังคือโน่นนี่นั่นน่ะนะ เฮาบ่ได้อยู่เบิดมื้อนะ เลยบ่อยากนั่งอันเก้าอี้เนาะ บ่อยากอยู่เบิดมื้อ เฮาอยู่เบิดเดียว On laisse une pour toi. Une pour toi pour donne-moi le sac.
Ben, ah, mais il y a le petit linge bleu, je peux utiliser ce linge.
Oui. C'est pour le visage.
Ouais.
<laughs> มืดๆบ่ค่ะ มื้อนี้เป็นมืดๆเนาะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพี่นี่เฮ็ดให้มันสว่างเอง กะได้เนาะค่ะเนาะ คลื่นพอดีพอดี คลื่นลมพอดีพอดี คลื่นทะเล C'est petit cafard, non?
Ouais.
คู่รักบริสุทธิ์มาแล้วนะคะ On est amoureux naturellement.
Oui.
Il n'y a pas quelque chose qui vient, comment dire, qui peut faire partie de l'amour. แล้วเราก็จะไปลงน้ำกันนะคะ ต้องรอทำคลิปให้จบก่อน ที่นี่บ่ได้ทำคลิปซุมื้อเด้ซุมื้อนี้เฮ็ดไปซื่อๆได้เฮ็ดแล้วนะแม่ค่ะ ทำเฉยๆเราได้ทำแล้ว เราก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะ เออ ถ้าไม่ทำมันก็จะไม่มีแบบว่าทุกวันออกไง ที่นี่ก็ต้องทำเนาะ Tu dois faire beaucoup Presque tous les jours le film pour sortir pour dans YouTube.
Bien sûr.
Bien sûr.
Seulement, c'est joli le film. Surtout ici à Phuket, c'est quand même beau, hein.
ทะเลสวยมากนะคะ พี่นีจะพาไปดูทะเลนะคะดูสิคะทะเล คนเดินเยอะแยะ ฝรั่งเยอะแยะเลย ตอนนี้ยังไม่ออกมาหรอกฝรั่งกำลังนอน ฝรั่งกำลังนอน แต่คนไหนที่ชอบตอนเช้าเขาก็มาเหมือนกันเนาะเขาก็มาเหมือนกัน คนที่ชอบตอนเช้า พี่นีชอบตอนเช้ามันถึงไม่แดดเยอะ เออพี่นีจะลงน้ำนะวันนี้นะ จะลงน้ำนะคะ Le sac c'est flatté hein. Le sac il est joli flatté.
Ouais, super.
มีทุกอย่างอยู่ในกระเป๋านะคะ นี่มีแนวปักผมพร้อม มีแนวตั้งโทรศัพท์พร้อมด้วยค่ะ ทีนี้เอามานำเด้ เอามาแต่อุดรเด้นี่ เนี่ย ทีนี้ทำเองนะคะ นี่ถือมาแบบนี้นะคะ ที่ใส่ที่ตั้งโทรศัพท์ถือมาแบบนี้นะคะ ไม่น่าเกลียดนะ เขาไม่รู้นะคืออะไร Il y a personne qui sait qu'est-ce que c'est ไม่มีใครรู้ค่ะ เราจะตั้งคุยกันอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้เด้ พี่นี่เฮ็ดเอง เอาไปฮอดสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> นี่คือความคิดขายความคิดตัวเองแม่นบอกหันมาทางพี่ทีละหันตรงนี้ กับซะตรงนี้มีแสงสว่าง นิดนึงนะ เห็นทะเลไหมคะ เห็นทะเลข้างหลังบ่คะนะ Il y a soleil.
Un peu.
Un peu. On va finir cette film maintenant.
Oui.
ฮะโอเคค่ะ พระเอกนางเอกสิไปแล้วได้บ้านนี่สาวอุดรคนโกไปแล้วนะคะ คลิปละค่ำค่ะ คลิปละค่ำเนาะ Lunettes lunettes คือแว่นตานะคะ ภาษาฝรั่งเศส lunettes เนาะโอเคค่ะฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye ครับ.